ก็ดีใจมากนะคะ มันเหมือนการปลดล็อกนะคะ เพราะว่าแมตช์แรกที่เราแพ้มาเลเซียนะก็ทุกคนก็จิตตกแล้วก็เสียใจ และมาวันนี้ก็ปลดล็อกโดยการที่ว่าถึงแม้จะไม่มีโจนาธานเข็มดี หรือว่าวิลเลียมนะคะ แต่ก็สามารถเล่นเอาชนะสิงคโปร์ได้ 5-0 ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เล่นคนสองนะคะแฟนบอลชาวไทยนะคะที่ให้โอกาสและก็ให้กำลังใจนะคะ ถึงแม้ว่าแมตช์แรกเราจะพ่ายแพ้ไปนะคะ แล้วก็น้องๆก็กลับขึ้นมาสู้ได้นะคะ เราก็ได้เห็น หลายคนเกิดใหม่ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนภัทรนะคะ แล้วก็ อย่างอิราฟานดอเลาะปังเอง ก็มาเล่นแบ็กซ้ายซึ่งตำแหน่งเนี้ยนะคะ ได้คุยกับคุณเนวินนะคะ ก่อนเมื่อวันนี้นะคะว่า คุณเนวินได้บอกมาก่อนแล้วบอกว่าแป้ง ปังเนี้ยเล่นแบ็กซ้ายมาก่อนที่จะเล่นกลางนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่เนวินด้วยที่ได้พูดโทรศัพท์กันขอบคุณคุณรวิด้วยนะคะก็คุณรวิเองก็ บอกว่าเฮ้ยวันนี้ ผมว่าจะดีนะ นะคะท่านก็โทรมาให้กำลังใจนะก็ เหลือแมตช์ที่สำคัญคือกัมพูชาวันที่ 14 แล้วก็สปป.ลาววันที่ 16 ซึ่งเราไม่สามารถประมาทใครได้เลย เนื่องจากว่ากัมพูชาก็อย่างที่เห็นนะคะ เก่งมากเล่นเร็วมากลาวเองก็เก่งมากนะคะ คือตอนนี้สถานการณ์มันคล้ายๆงูกินหางนะก็ยังต้องการอีก 6 แต้มข้างหน้านะคะ ก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลคนไทยด้วยนะคะ ในแมตช์กัมพูชาก็มีข่าวดีคือโจนาธานก็จะสามารถลงเล่นได้นะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันวิลเลียมก็คิดว่าหายบาดเจ็บน่าจะกลับมาทันลงเล่นในแมตช์กัมพูชาได้เช่นกันนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนขอบคุณน้องๆ ขอบคุณสตาฟโค้ชนะคะ ที่กลับมาสู้เพราะเราพูดกันในห้องประชุมว่าแมตช์นี้ต้องเล่นแลกเลือดนะคะ ยังไงก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ แล้วก็เป็น3แต้มที่สมศักดิ์ศรีและก็สง่างาม ขอบคุณแฟนบอลคนไทยที่ให้โอกาสเชียร์ทีมชาติไทยนะคะ ฝากทีมชาติไทยไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะซีเกมนะคะ ก็ยังเป็นเกมที่ทุกคนสนุกสนานอยู่เช่นเดิม ก็จะพยายามที่สุดนะคะ ให้เข้าไปสู่ semi-final ให้ได้ แล้วก็แน่นอนนะคะ ทุกคนก็คงอยากจะเห็นเราได้เล่น final 22เล่นได้หรือไม่ได้ก็ทุกเกมเป็นเกมที่ยาก แต่ก็เป็นเกมที่เราจะเล่นให้สมศักดิ์ศรีอย่างเต็มที่นะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ขอบคุณผู้สื่อข่าวสายกีฬาทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะอันนี้ไม่ได้ชมนะรักจริงๆนะ เดี๋ยวเชิญทานเลี้ยงดีไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะค่อยยังชั่วหน่อยกว่าจะปลดล็อกได้
โอ้ครึ่งแรกโคตรกดดันเลย
โคตรกดดันเหมือนกันค่ะ